เลื่อนเก้าอี้วางให้ถนัดก่อน ดูวิธีการระดับเก้าอี้มา อ่ะ นั่งลงมาอีกทีนึง โอเค
แต่เราเอาเสื้อนี้ที่มันเล็กมาก
อ่ะเท้าวาง เท้าวางติดพื้น โอเค
จะเอา
ฟังก่อนครูไผ่ยังไม่ได้สั่งเลยท่าเตรียมพร้อมคือวางมือแล้วหูฟัง
ตรงที่พับเหรอ
G major scale legato forte G major scale
Right hand or left hand?
อ๋อ right hand
โอเค เอ้ย
left hand โอเค เวลาเล่นสเกลดูนะ touching ของมือจะไม่เป็นแบบนี้ จะไม่เอา เลื่อนเป็นแนวนอน
อะไรอ่ะ
แขนอย่าโยก ตั้งแขนเอาไว้ อ่ะ นิ้วงอ อีกทีนึงนะ right hand หยุดก่อน งอนิ้ว ตั้งยกไว้ ยกเอง นี่ครูไผ่ยกให้อยู่ อ่ะ โอเค 3 4 ช้า ไม่เอา แขนอย่าลงไป 3 4 ปาดีดา นิ่งๆ อย่าโยก ปาดีดา โอเคปะลองจับมือครูไผ่ อ่ะ จับแขนครูไผ่ ครูไผ่มีทัชชิ่งแบบนี้ปะลองจับใหม่ ตอนนี้แขนไทเกอร์เป็นแบบนี้ ใช่ปะเอาใหม่นะ ตั้งข้อมือไว้ หลังตรง 3 4 ปาดีดา ปาดีหมุน ใช่ งุ้มมือตั้งนิ้ว โอเค เวลาเล่นปลายปลายนิ้วครูปางคอยดูหน่อยอย่าให้แบะนะคะ
บอกเขาแล้ว
อ่ะ นั่นแหละ ค่อยๆจับแก้ไป
ไทเกอร์ไม่ใช้ไม่ใช้
ที่ครูไผ่ขอขอบคุณค่ะ ต่อไป F major scale left hand F major scale left hand งอนิ้วตั้งข้อมือ นิ่งๆ right hand วางมือนิ่งๆก่อน วางมือให้พร้อมก่อน นับ 1 2 3 แล้วค่อยเริ่ม 1 2 3 งุ้มมือ โอเค ต่อไป G major broken chord right hand ตั้ง metronome นิดนึงนะตัวสุดท้ายเขาเหมือนยังไม่ครบ
ตั้งตลอดเลย
นิดหนึ่งอีกทีหนึ่งสองปะปาดีดันปาจังหวะจะเป็นอย่างนี้ปาดีดันปาดีดันปาดีดาปาเน้นที่นิ้วหนึ่งฟังไหมหนึ่ง
หนึ่งสอง
ส 1
3 1 2 3 1 2 3
1เน้น
เน้น
ตา
เฮ้ยผิดโน้ต
โอ้ยหนึ่งครูค่ะ
ทีเลโซเลโซสองสามสองสามยังไม่ครบฟังครูไผ่ใหม่ฟังครูไผ่ใหม่ ช่วยครูไผ่นับ1 2 3พร้อมกันหน่อยปะ1 2 3 1เอาใหม่1 2 3 1 2 3พูดก่อน เน้นหนึ่งคำเดียวหนึ่ง
สองสาม
สองสามพูดกระซิบหนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองหนึ่งโอเค เวลาเราเล่นเราจะเน้นแค่หนึ่งหนึ่งสองสามเหมือนกันเหมือนที่เราออกเสียงเลยหนึ่งสองสาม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 ต่อไป
ไทเกอร์ฟังอยู่เปล่าลูก
ฟัง
ฟังไหมเมื่อกี้ครูไผ่พูดว่าอะไรครับ
ก็ฟังอยู่แต่
ครูไผ่พูดว่าอะไรครับ
ฟังอยู่
ครูไผ่พูดว่าอะไรครับเมื่อกี้
แค่1 2 3 1 2 3
ไหนนับหนึ่งสองสามแบบ
ไม่ใช่ นับยังไง
หนึ่งแล้วอะไรนะ
1 2 3
ออกเสียงให้เหมือนครูไผ่ก่อน
1 2 3
ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์ฟังครูไผ่ก่อนครับ
ไหนพูดเหมือนครูไผ่ก่อน
มองตาครูไผ่
หนึ่งสองสามพูดก่อน
1 2 3
สองสามเบา
1 2 3
หนึ่งสองสามหนึ่ง
2 3
หนึ่งสองสามเวลาเล่นก็เล่นแบบนี้อ่ะขอเมื่อกี้อะไรนะ
F major broken chord
โอเค F major broken chord left hand เหมือนเดิมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสิ่งที่ไทเกอร์ต้องแก้ broken chord คือให้เน้นตัวที่ เน้นจังหวะที่ เน้นจังหวะที่
สองสาม
เน้นจังหวะที่เท่าไหร่
สาม
เน้นจังหวะที่หนึ่งพูดใหม่ เน้นจังหวะที่
หนึ่ง
หนึ่งอันเดียวสองสามเน้นไหม
ไม่
ไม่เน้นไหนพูดหนึ่งสองสาม
1 2 3
ไม่เอาครูไผ่ว่าไทเกอร์ยังไม่เน้นเลยเน้นจังหวะที่
1
หนึ่ง
2 3 1 2 3
สองสามเบากว่านั้นหนึ่ง
2 3 1 2 3 1 2 3 3
หนึ่งไม่ได้ยินนะเอาใหม่หนึ่ง
2 3
หนึ่ง
2 3 1 2 3
เอออ่ะต่อไป exercise
G G ยัง G
G เหรอยังเหรออ่ะ G broken chord left hand
ยังไม่
G
หนึ่งหนึ่งหน 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3ยังขาด 1 อีกนิดนึงนะ ถ้าได้ 1 ขอเก้าอี้เคลียร์ครับ ขอบคุณครับ
ครูไผ่
ต่อไป G broke
วันนี้หนูเลือกสติกเกอร์ได้
อะไรนะคะ
เลือกสติกเกอร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เลือกสติกเกอร์รอเลยค่ะ 5 ตัวค่ะ G major broken chord right hand
ด้วยนะหนึ่งอัน
เน้น 1 ให้ครูไผ่นิดนึงนะ 1 1 เอาใหม่ 1
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ตา ตา
หนึ่ง
ตา
หนึ่ง
1
เมื่อกี้ยังไม่ครบสองสามเลย
1 1 ไปซ้อมแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะสำหรับ broken chord นะ โอเค ต่อไป exercise 1